เกษตรกรเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือต้องมีน้ำ
ค่ะ
นะโคกหนองนาเนี่ยก็ตอบโจทย์เรื่องของการมีน้ำในการทำการเกษตร
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมและรายการพช.หล่มเก่าพาชมนะคะ ก็พาทุกท่านมาติดตามผลความสำเร็จของแปลงโคกหนองนาในอำเภอหล่มเก่าของเรานะคะ วันนี้อ้อมพาทุกท่านมาติดตามแปลงพ่อสมศักดิ์แก้วยมหมู่ที่ 8 ตำบลนาซำอำเภอหล่มเก่าของเรานี่เองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างแล้วนั้น ตามอ้อมไปดูเลยนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ ตอนนี้อ้อมก็อยู่กับเจ้าของแปลงนะคะ คุณพ่อสมศักดิ์แก้วยมนะคะ คุณพ่อคะ แปลงที่เราเอามาทำโคกหนองนาเนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะทำอะไรมาก่อนคะ
ทำนาทำนา
ทำนา
ทำนาก่อน
ทำนาหมดเลยนะคะตรงนี้
ครับ ทำนาหมด
ค่ะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลของเราคะ
เพราะว่าโคกหนองนาโมเดลมันทำประโยชน์ให้เราได้เยอะ
ค่ะ
แล้วก็จะเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งเลี้ยง
อ๋อ ก็คือทำได้หลายอย่างว่างั้นนอกจากนา
ก็ดีก็ ทำได้หลายอย่าง ครับ
ที่ปลูกแต่ข้าวอย่างเดียวใช่ไหมคะ
แต่ก่อนปลูกแต่ข้าวอย่างเดียว
ค่ะ แล้วหลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเรายังไงบ้างคะ
เปลี่ยนมันรู้สึกมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
มีกิน
มีกิน
หลายๆอย่าง
หลายๆอย่าง
ค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะตอนนี้
ปลา
ปลา
ปูปลากุ้ง
ปูปลากุ้ง
กุ้งหอย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปลูกผักสวนครัวได้เยอะ
ค่ะ เพราะว่ามีน้ำ
เพราะว่ามีน้ำ
น้ำไม่แห้งเลยใช่ไหมคะ
ไม่แห้งเลย ไม่แห้ง
ค่ะโอ้ ดีใจด้วยนะคะ แล้วมีความรู้สึกยังไงต่อโครงการนี้บ้างคะ
มีความรู้สึกว่ายินดีที่พัฒนาชุมชนแล้วก็ทางรัฐบาลสนับสนุนโครงการ
ค่ะ
เราจะอยากได้อะไรก็ท่านก็หาให้ได้
ค่ะ
ขอบคุณท่านพัฒนาชุมชน และก็ภาครัฐ แล้วก็พวกน้องๆนบต.ทุกท่าน ที่มาช่วยเหลือ แปลงโคกหนองนาโมเดลของผมครับ ขอบคุณครับ สุดยอด สุดยอดจริงๆครับ
วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากท่านนายอำเภอหล่มเก่าค่ะ นายเสกสรรกลิ่นพูนนะคะ มาติดตามเยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าของแปลงด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ขออนุญาตนะคะ สอบถามนายนิดนึงนะคะ ว่าหลังจากที่ได้ไปติดตามความก้าวหน้าของแปลงโคกหนองนาหลาย ๆ แปลงแล้วนะคะ นายคิดว่าโครงการนี้คุ้มค่าต่อประชาชนคุ้มค่าต่อภาครัฐมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ต้องเรียนว่าในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลเนี่ยมีประโยชน์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้มี พื้นที่ในการที่จะทำมาหากิน เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือต้องมีน้ำ
ค่ะ
นะโคกหนองนาเนี่ยก็ตอบโจทย์เรื่องของการมีน้ำในการทำการเกษตร พอมีน้ำแล้วเขาก็สามารถที่จะทำอย่างอื่นไปได้ปลูกได้เลี้ยงปลาได้อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น โครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยถือเป็นโครงการที่ตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรได้อย่างดีนะครับมีประโยชน์กับเกษตรกรมากครับ
ค่ะ แล้วในฐานะนายอำเภอหล่มเก่าเนาะ
ครับ
นายจะขับเคลื่อนโครงการโคกหนองนานี้ในพื้นที่ต่อไปยังไงบ้างคะ
ครับหลังจากปีนี้เนี่ยที่ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดสรรงบประมาณในเรื่องของการ ทำแปลงโคกหนองนาโมเดลแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญต่อไปก็คือเรื่องของการขับเคลื่อน การที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรที่ได้มีการเข้ามาร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยได้ดำเนินการต่อไปได้ นะครับ โดยส่วนสำคัญก็คือเรื่องของความรู้ 2เรื่องของกำลังใจที่จะให้เขาในเรื่องของการทำนะครับเพราะการทำโคกหนองนาโมเดลเนี่ยถ้าต้องมีส่วนสำคัญอยู่หลายส่วนแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ จิตใจ
ค่ะ
คือเขาต้องรักที่จะทำเรื่องโคกหนองนาโมเดลด้วยหัวใจของเขา
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันจะต้องทำอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ค่ะ
มันหยุดได้แต่มันก็จะไม่ได้ดีก็ต้องทำทีนี้มันก็ต้องใช้ความอดทนความขยันอะไรต่างๆอันนี้นะครับก็ต้องมาให้กำลังใจ2ก็คือต้องให้ความรู้
ค่ะ ค่ะ
กับเขาในเรื่องของการจัดการแปลงโคกหนองนาต่อไปแล้วก็ดูแลให้ โคกหนองนาเนี่ยสามารถอยู่กับพี่น้องเกษตรกรได้ไปตลอดนะ
อ้าวพี่ปิ๊ก
สวัสดีค่ะ
พอดีเลยสวัสดีค่ะเจอพัฒนากรผู้ประสานงานตำบลพอดีเลยก็อยากจะขอเทคนิคพี่ปิ๊กหน่อยค่ะว่าลงมาขับเคลื่อนโครงการโคกหนองนาในพื้นที่ยังไงคะถึงสำเร็จสวยงามขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ ในฐานะที่ตัวเองเป็นพนักงานประจำตำบลนะคะ
ค่ะ
ก็ได้เข้าถึงนะคะ ใช้กลยุทธ์ในการเข้าถึ
ค่ะ
งในที่นี้หมายถึงเข้าถึงพื้นที่
ค่ะ
เข้าถึงเจ้าของแปลง
ค่ะ
แล้วมาสร้างความเข้าใจกัน
ค่ะ
ว่ามีกรอบแนวทางในการดำเนินงานของแปลงโคกหนองนาอย่างไร
ค่ะ
ซึ่งเจ้าของแปลงเกิดความพึงพอใจ แล้วสามารถขับเคลื่อนไปตามแนวทางที่กรมของเรากำหนดนะคะ
อืมค่ะอ๋อนั่นก็คือเข้าใจเข้าถึงแล้วก็ร่วมกันพัฒนาใช่ไหมคะโอ้ค่ะสุดยอดมากๆนะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้เทคนิคน้องค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพ่อหลวงรอเก้าทรงพระเพียรอธิบายคนไทย ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่ ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่พระราชทานคนไทยกว่า40ทฤษฎี ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย น้อมนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ใครมีที่นาที่